อะไหล่แท้คุณภาพสำหรับรถอีซูซุ มีอะไหล่แท้อีซูซุคุณภาพสูง และอะไหล่แท้ตรีเพชรราคาคุ้มค่า อะไหล่แท้อีซูซุคุณภาพเดียวกับอะไหล่ที่ติดตั้งมากับตัวรถ ทดสอบและรับรองโดยบริษัทอีซูซุมอเตอร์จำกัดประเทศญี่ปุ่น อะไหล่แท้ตรีเพชรอะไหล่ทางเลือกราคาย่อมเยา ทดสอบและรับรองคุณภาพโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ครอบคลุมงานซ่อมบำรุงกว่า หนึ่งพัน รายการ รับประกันคุณภาพอะไหล่และงานซ่อม หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ส่วนลดอะไหล่แท้ตรีเพชรลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบการจัดการที่รวดเร็วทันสมัย ผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง เก้า เดือน เมื่อมีค่าใช้จ่ายพร้อมกับงานซ่อมตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป เรามีอะไหล่พร้อมส่งมอบให้แก่ลูกค้า ให้อีซูซุศาลาเชียงใหม่ดูแลรถของคุณ ที่เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการ